รถประจำทางปรับอากาศนะครับจอดเสียหน้าแรมเอราวัณนะครับตอนนี้ สารวัตรพิรุธใบอ่องนะครับนำกำลังชุดช่างมาดำเนินการปลด ล็อก เบรกรถนะครับ มีรถยกของสน.ปทุมวันนะครับพร้อมที่จะเตรียมลาก รอชุดช่างเราปลดล็อกก่อนนะครับ นี้อีกชุดหนึ่งเราปลดพัดลมเบรกนะครับอีกชุดหนึ่งก็เตรียมที่จะเปิดเพื่อจะ เปิดหาตะขอเกี่ยวลากนะครับ ปลดได้กี่ข้างแล้วอ้ำ
ยังได้ข้างเดียวอยู่ครับ
ได้หนึ่งข้างนะครับ มีรถติดหนาแน่นนะครับยันแยกประตูน้ำนะครับตอนนี้เจ้าที่จราจรของสน.ปทุมวันกำลังเร่งระบายการจราจรนะครับและที่เจ้าที่ของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเราก็ดำเนินการนะครับ เพื่อจะเอาไปเข้าไปปลด ล็อกหม้อลมเบรกนะครับ ยังมีตำรวจเราอยู่ข้างรถอยู่นะครับ นี่กำลังจะคลายหม้อลมเบรกนะครับด้านขวานะครับด้านซ้ายปลดแล้วนะครับ
ทำการเคลื่อนย้าย รถประจำทางเบรกล็อกนะครับ ตอนนี้เคลื่อนย้ายเรียบร้อยนะครับ ทำทีมโดยโครงการใต้1โครงการเหนือ12นะครับ